ครูชอบหวานป่ะเนี่ยกาแฟ ชอบไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มให้ ไม่ชิมอ่ะ เอาใส่หัวเลย
ให้ป่าป่าม่วง
ป้าเอาไหม กาแฟ กา
ไม่กินกาแฟ เดี๋ยวกลางคืนนอนไม่หลับ
ไม่กินกาแฟ
ทำไมไม่มีใครกินของพระเลยอ่ะตายแล้ว
เออ
เออครูชิมหน่อยนึงก็ได้เดี๋ยวพระ
เดี๋ยว เดี๋ยว
พระตอนเนี้ยมันยังไม่ออกฤทธิ์แต่พอกลางคืนอ่ะ
เสียใจ
หนูเคยแล้วหนูไม่หลับยันตีสี่ตีห้าหนูก็นอนไม่หลับ
เออ เดี๋ยวคนอื่นเขาว่าหลวงพี่ทำไม่อร่อยอีกหลวง ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว
นี่ทำอะไรคะ
วันนี้เสียงเสียงรถดังเชียว วันนี้ อากาศร้อนๆแบบนี้พระจะมาทำ ไอ้กาแฟ กาแฟมะนาว
กาแฟมะนาว
เออกาแฟมะนาวดื่มตอนอากาศร้อนๆเออ
จ้ะ กาแฟมะนาวเคยได้ยินแต่ชามะนาวแล้วค่ะ
ไอ้ชา
อันนี้
กาแฟมะนาวคนชอบกาแฟบางคนไม่ไม่ชอบ
อ๋อ
ไม่ชอบดื่มชาไงมันมันมันชาเกิน
อืม อ่าก็เลยเป็นกาแฟมะนาวโอเค
อืม ก็เลยวันนี้มาทำกาแฟมะนาว เดี๋ยววันนี้นี่นะกาแฟที่เราเตรียมไว้เราชงเองนะ เราไม่ต้องหากาแฟสำเร็จรูปถ้าเนื่องจากกาแฟสำเร็จรูปเนี่ยเขาชงมาให้มันไม่ถูก
มีสูตรไหมอันนี้
ก็นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
กี่ช้อนกี่ช้อนกาแฟกี่ช้อนน้ำตาลกี่ช้อนอะไรอ่ะ
อ้าวเราติ
แล้วแต่เราเหรอ
เราแต่เราชอบ
อ๋อโอเค
ถ้าหวานถ้าเราชอบหวานเราก็เติมน้ำตาลเยอะหน่อยแต่พระไม่ชอบหวานพระ
อืม
สนใจแต่กาแฟอย่างเดียว
โอเค
สุดเออเสร็จแล้วก็มี โซดา
โซดา
ก็อันดับแรกก็นี้นะ ไปหาที่บ้านบอกที่บ้านนะใบมินใบมินที่บ้านหาไม่เจอ
ใบมิ้นท์ใบมิ้นท์
สารแหน่ โยมแม่บอกว่าพระเขาไม่ได้เรียกใบมินนะเขาเรียกสารแด ยุ่งเลยพระนี่นี่นะหลายวันแล้วเหี่ยวแล้ว ไปหาไม่เจออ่า
มันอยู่ในตู้เย็น
เรา ต้องเพิ่มกลิ่นหอมหน่อยก็ใส่ใบสะระแหน่ไป แต่พระไปหาที่บ้านว่าใบมิ้นใบมิ้นโยมแม่ก็บอกใบมิ้นของพระใบแบบไหนวะ
อืม
เออ ก็ อันนี้เขากินกับลาบใช่ไหม
ใช่
เออกินกับลาบบอกโยมแม่ที่เขากินกับลาบไงแม่บอกมันไม่มีอ่ะไม่รู้อ่ะ อันนี้ ใบสะระแหน่ถึงรู้จักอืมอันนี้เราก็ใส่ลงไป ใส่ใบสะระแหน่เด็ดลงไปหน่อยเออให้มันมีกลิ่นรสชาติหอม อ่าส่วนผสมก็คือ ใบสะระแหน่ แต่สูตรนี้ก็ตามเคย หากินคนเดียว มันกลืนไม่ลงก็ต้องช่วยครู แบ่งครูกินด้วย
อืม อืม
เอามีอะไรก็ต้องช่วยกัน <laughs> ช่วยกันกินเนี่ยครูเออ อันนี้ใส่ไปเราแต่เราชอบนะ เราชอบกลิ่นมันเยอะก็ใส่เยอะหน่อยแต่แล้วก็มีมะนาวใส่มะนาวลงไป
กูลืมน้ำปั่นในตู้เย็นนะ
น้ำ
ปั่นไว้เมื่อเช้านี่
เออนี่ใส่มะนาวลงไปครึ่งซีกอืม บีบไป บีบถ้าเราใส่ทั้งเปลือกอ่ะมันมีกลิ่น มีกลิ่นเปลือก แล้วก็ บีมันหน่อย ให้มันออกกลิ่นหน่อย อ่าที่เหลือก็ใส่น้ำแข็งลงไป ใส่น้ำแข็งลงไปก่อน อากาศร้อนๆแบบนี้มันก็ต้อง ทานอะไรที่เย็นๆ เอาแต่น้ำแข็งนะ น้ำเปล่าไม่ต้องเอาไป นี่เราชอบเย็นประมาณนี้ก็ได้นี่อืม แต่แล้วกาแฟที่เราชงเตรียมไว้ นี่กาแฟที่เราเตรียมไว้ ชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลเยอะ ถ้าชอบไม่ชอบหวานก็ใส่กาแฟไปอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่คนชอบ อ่า เออใช่ เสร็จแล้วก็มีเพิ่มมะนาวก่อน
มะนาวใส่แล้ว
ก็เพิ่มมะนาวนิดนึงตัดตัดเป็นแว่นๆให้ดูดีดูสวยงามหน่อย เอาเม็ดออกนะฮะ นี่ตัดแบบนี้ใส่ลงไป ใส่ไปอีกนิดนึงอืมเราเทมะนาวเออเทกาแฟลงไป ที่เราเตรียมไว้เนี่ย พอประมาณประมาณนี้ เสร็จแล้วเราใส่โซดา เดี๋ยวต้องหาซื้อที่เปิดใหม่แล้วครูนี่
ระวังมือ
มันเปิดยากของครูนะ เปิดหย่อนซ่อนเนี่ย
อืม ถ้าเปิดถูกหรือเปล่า
คนไม่เคยเปิด
ระวังมือ
พรุ่งนี้บิณฑบาตไม่ได้ยุ่งเลยนะ
อืม ได้งานแต่งมัน
นี่ อ๋อของชำรวยใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วเราก็ใส่โซดาไป
เยอะขนาดนี้เลยเหรอโซดา
ก็เยอะหน่อยโซดามันไม่เยอะหรอกเวลาใส่เข้าไปจริงๆอ่ะ อืม กะประมาณนี้ ที่เราชอบเสร็จแล้วก็กาแฟเพิ่มไปอีกนิดนึงของพระชอบเข้มข้น เนี่ย กาแฟที่เราเตรียมไว้ชงเรียบร้อย ครูชอบหวานป่ะเนี่ยกาแฟ ชอบไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มให้ ไม่ชิมอ่ะ เอาใส่หัวเลย
ให้ป่าป่าม่วง
ป้าเอาไหม กาแฟ กา
ไม่กินกาแฟตอนดึกเดี๋ยวกลางคืนนอนไม่หลับ
ไม่กินกาแฟ
ทำไมไม่มีใครกินของพระเลยอ่ะตายแล้ว
เออ
เดี๋ยวครูชิมของก็ได้เดี๋ยวพระ
เดี๋ยว เดี๋ยว
พระตอนเนี้ยมันยังไม่ออกฤทธิ์แต่พอกลางคืนอ่ะ
เสียใจ
หนูเคยแล้วหนูไม่หลับยันตีสี่ตีห้าหนูก็นอนไม่หลับ
เออ เดี๋ยวคนอื่นเขาว่าหลวงพี่ทำไม่อร่อย
ถึงไม่กินกาแฟตอน
มือหนึ่ง
กลางวัน
มือหนึ่งของที่บ้านเลยนะ
เอามือหนึ่งของที่บ้าน
ก็ทำอะไรโยมนายมปายมแม่เนี่ยก็ชมโอ้โหลูกชายฉันทำอะไรก็อร่อย
อือฮะอืม
นี่นะ กาแฟมะนาว ใบสะระแหน่ ใส่โซดาด้วยก็ เดี๋ยวทดลองดูก่อน แต่พระเคยทำมาบ่อยแล้วแต่ มันแค่ รสชาติของตัวเองเดี๋ยวแบบนี้ต้องให้ครูทดลองดูแบ่งไหมแบ่งให้ครูไหม ครูเอานะ
ได้
ได้นะ
อืม
เอาหวานเปล่า
ฟังเสียงครู
เอาเอาหวานไหม
ไม่ไม่แค่นั้นแหละเอาตามที่พระฉันนั่นแหละ
อันนี้น้ำน้ำตาลช้อนเดียวนะ
เอาช้อนเดียวครูก็มีช้อนเดียวอยู่แล้ว
เออ เดี๋ยวพระชันของพระก่อนเดี๋ยวว่าคนอื่นแซวบอกพระทำแล้ว ไม่ชันเองหรือว่าทำเป็นพิธีหรือว่าไม่เคย
พระไม่ฉันเออ ใช่ใช่
ชันทุกครั้ง
ฉันจนหมดละ
อันนี้เวลาอากาศร้อนๆนะดื่ม
ใส่มะนาวด้วย
อืมรสชาติดี ใส่มะนาว
ได้กลิ่นมิ้นท์ไหม
ได้ได้กิน
มิ้นท์พระเหี่ยวไปนิดนึงหลายวันสองวัน
ก็พัดวันประกันพุงอยู่เรื่อยเลยความขี้เกียจเนี่ย แต่กลิ่นมันดีนะหอม
ถ้ามันใหม่ๆมันจะหอมกว่านี้
ใช่ใช่ เออกลิ่นหอมดี หมดแล้วครูอร่อยมากเลย อันนี้จริงชื่นใจป้าไม่ลองอะน้อง ทำใจโธ่ <laughs> เอามาครูให้ครูลองเดี๋ยว โยมก็จะได้ดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่าแต่
มันนอนไม่หลับมัน
อืม
เหรอ
รสชาติเป็นไงเห็นนะจริงไหม
กลิ่นมิ้นท์แรงมากเลยกลิ่นมิ้นท์
อ่ามันบีบเออ
อืมมีซ่ามีหอมมี รสชาติเข้มข้น
ชงเองเนี่ยในกาแฟเนี่ย <laughs> ครูก็ชงเอง
สองกาแฟสองน้ำตาลหนึ่ง
เออ
หน้าหน้าต้องใจ
อะไรครูหัวเราะแบบนี้เดี๋ยวคนอื่นคิดว่าไม่อร่อย
ปลาปลาแซวปลาแซวอร่อยอร่อย
ว่าเออ
<laughs> ปลามันแซว
โอเคครู
โอเค
ก็เนี่ยพระทำฉันทุกครั้ง
อันนี้ค่ะ
กาแฟ ครับสวัสดีครับ กาแฟ มะนาว อะไรนะใบใบใบสะ
ใบสะระแหน่ใบมิ้นใบมิ้น
ใบสะระแหน่ ใบมิ้นหรือใบมิ้นในที่บ้านไม่รู้จักก็นี่สูตรนี้ ก็ญาติโยมคนไหนที่สนใจที่จะลองไปทำดูช่วงอากาศร้อนๆดื่มกาแฟ กาแฟมะนาวใช่ไหมไม่ใช่ชามะนาวนะกาแฟมะนาวก็
ใช่ กาแฟมะนาว
ลองไปทดลองทำดูรสชาติดีถ้าเราชอบหวานมากแล้วก็
น้ำตาลเพิ่มมา
ใส่เพิ่มน้ำตาลถ้าเราไม่ชอบแบบแบบพระไม่ชอบหวานมากชอบรสชาติกาแฟอย่างเดียวก็ เอา สิ่งที่เราชอบเนี่ยก็คลิปนี้แค่นำเสนอสูตรใหม่ๆก็ญาติโยมคนไหนจะทำตามก็ลองไปทำดูก็อย่าลืมดูคลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้ช่องดา PREECHA เมืองแมวด้วยคลิปมาทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ก็คลิปนี้ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร